ดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ เดี๋ยวช่างตีก็ออกไปทำจักรยานคุณปู่2นะครับ ก็วันนี้ช่างตีก็กลับไปนะครับ ตอนนี้ช่างตีก็เตรียมมันไกลมาครับ เพื่อมาทำงานนี้โดยเฉพาะครับ ช่างตีก็ไปแต่งมันเขาครับ ไปแต่งเขานะครับ ไปทำท่อนะครับ ตอนนี้ ได้เวลาทำท่อเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ไปซื้อมาแล้วครับ ของแต่งดีหลักอันเลย <laughs> ไปเดี๋ยวตีไปเอารถไปเลย ช่างตีทำกอง หลังบ้านแล้วกันเนาะ แม่ไม่อยู่ครับ นี่ครับ ที่เราบอกคลิปที่2คลิปที่ลงต่างจังหวัดเนาะมีคนมาคอมเมนต์ด้วยเนาะว่าช่างตีแต่งอะไรมันเข้าอีกครับ ก็คอยดูในคลิปนะ แล้วช่างตีก็เอาคลิปนี้ลงก่อนแล้วพวกนี้ท่อพวกนี้ช่างตีก็ไว้นะครับ ท่อ ช่างตีก็ ทำให้มันดังแสบหูเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็คอยดูใน YouTube นะช่างตีก็ ทำลงครับ อัพคลิปลงให้พี่ๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวช่างตีก็ตั้งก่อน เอาทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูคลิปช่างตีนะเดี๋ยวช่างตีจะทำลงให้โอเคนะครับคลิปนี้ ช่างตีขอไปออกแบบก่อนว่าจะเอาตรงไหนทีแรก ช่างตีก็มาตั้งทำตรงนี้แบบ พอรถกลับมาแล้วเราต้องลำบากย้ายอีกนะครับเดี๋ยวช่างตีขอคิดดูก่อน โอเคเด้อ เจอกัน part ที่2